แกล่าสุดร้าน tonkatsuaoki ร้านหมูทอดจิ้มเกลือชื่อดังจากญี่ปุ่น มาเปิดใหม่ที่สาขา ONE Bangkok ฉันก็เลยชวนเพื่อนมาลองกิน คือจะบอกว่าร้านเนี้ยคนเยอะมากที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ไม่รอช้าเดี๋ยวพาไปรีวิวว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเขาจะเสิร์ฟด้วยชาดำมีทั้งร้อนและเย็นนะ ความพิเศษคือเป็นเกลือ original จากญี่ปุ่น น้ำสลัดก็มีให้เลือกถึง 3 รส ตัวฉันชอบสลัดงาแอบบอกว่ากะหล่ำปีเติมไม่อั้น ส่วนข้าวสวยร้อนๆมาจากฮอกไกโด ใครที่ไม่รู้จะสั่งเซตไหน ที่ร้านเขาแนะนำเป็นคาตะ ส่วนนี้จะเป็นหมูสันไหล่มีความกรอบนอกนุ่มใน เนื้อจะมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำเพราะฉันกินกับข้าวแกงกะหรี่มันเข้ากันมาก จะจิ้มกับซอสทงคัตสึของทางร้านก็ได้ ยิ่งเอาไปจิ้มกับเกลือดำคือมันตัดเลี่ยนได้ดีเลย ส่วนเซตเนี้ยจะเป็นโจเขาใช้หมูสันนอกพรีเมียมแล้วมันมีความแน่นแล้วก็เด้ง ที่ร้านเขาแนะนำให้กินกับวาซาบิดองเหยาะโชยุลงไปเล็กน้อย มีความกลมกล่อมแล้วก็เผ็ดร้อนทำให้หมูอร่อยขึ้นเยอะเลย เซตริบูคือจัดเต็มสุดๆเขามีแค่ 20 เสิร์ฟต่อวันนะ เขาใช้หมูสันนอกคัดพิเศษได้ทั้งความแน่นแล้วก็ความเข้มข้น เซตเนี้ยบอกเลยว่าอิ่มคุ้ม อีกเมนูที่ห้ามพลาด กุ้งลายเสือตัวโต สั่งมากินตัวเดียวหรือว่าเป็นเซตก็ได้ คือเนื้อกุ้งเขาทั้งกรอบแล้วก็ฉ่ำสุดๆ ที่ร้านเขายังมีเซตหมูแบบสุขภาพด้วย แล้วก็เซตสำหรับเด็ก ของหวานที่พวกแกห้ามพลาด บอกเลยต้องเป็นไอติม Japanese peach and lemon อยากซื้อเก็บไปไว้ที่บ้านเลยอะมีความหอมพีชแล้วก็ได้ชิ้นเนื้อเลมอนแบบสดชื่น ความเปรี้ยวซ่านิดๆมาช่วยตัดเลี่ยนช่วงท้ายได้ดีมาก ใครที่ชอบกินทงคัตสึแนะนำให้ไปลองสักครั้ง